สวัสดีครับผมไอซ์ อมูเลทนะครับกลับมาอีกแล้ว วันนี้นะครับกำลังจะออกจากสำนักงานไอซ์ อมูเลทนะครับ มีเพื่อนนะครับในวงการพระนี่แหละนะครับผมเป็นสายเก็บสะสมเลยนะครับก็ซื้อเก็บอย่างเดียว วันนี้ ต้องการขายทั้งหมด หลักล้านครับวันนี้ นะครับ นี่เดี๋ยวค่อยปิดชื่อนะ มีพ่อครูล้วนๆเลยครับพ่อครูล้วนๆเลย นะครับพ่อครูล้วนๆเลย นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับ ไปดูกันนะครับวันนี้ว่าเราจะได้ ซื้อทั้งหมดเลยไหมนะครับแต่ใจผมเนี่ยอยากซื้อทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวไปดูหน้างานกันนะครับว่าเรา บรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับลุยวันนี้นัดที่เขาใหญ่นะครับ ไป้า ฮัลโหลครับเฮียตรงไหนครับ อ๋อเห็นเฮียแล้วเห็นเฮียแล้วโอเคครับ ครับครับผมครับ เจอลูกค้าแล้วนะครับนั่งอยู่นู่น นะครับ แบตก็จะหมดนะครับถ้าแบตหมดเดี๋ยวเอามือถือถ่ายต่อนะ โอเคขออนุญาตดูภาพเลยนะครับ
เอาเลย
อืม ก็เช่ารวมๆอยู่ในกลุ่มในอะไรด้วยใช่ไหมครับเฮีย
อ๋ออ้าวมีไปเช่าในกลุ่มด้วยเหรอ
ไม่ไม่ของเฮียครับ
อ๋อก็ในกลุ่มบ้างหามา
เรื่อยๆ
จากพวกส่วนใหญ่เก็บไงเก็บไปเก็บมาเบื่อ
อืม เบื่อ
ไม่นี่ส่วนหนึ่งบางที ไม่ไม่ไม่ใช่นั่นนะอันนี้เอามา
แค่ส่วนหนึ่ง
เป็นเก๊ะ
ที่ไว้
เนี่ยผมจะซื้อไปทำไมนักหนาเยอะแยะ
โอ้โหเฮียเก็บพาเยอะนะ เยอะมาก
มันเต็มเซฟไปหมดแล้ว
ไม่มีที่ไว้นะครับ พวกเก็บพ่อคูณอย่างเดียวตอนนี้หรือว่าตอนนี้คือมีเริ่มแซม ปูโตปูทิมละ
ก็ เก็บปุทิมปุโต๊ะ แล้วก็พ่อคูณ
พ่อคูณอ๋อ ปูทิมตอนนี้มีอะไรหลักๆครับเฮีย
ติดมาเหมือนกันนะ
ติดมาเหมือนกันใช่ไหม
อ่าลองดู
แต่ตอนนี้จะมาเก็บปูทิมใช่ไหมครับ
ก็ ก็เก็บสลับกันไปอ่ะ
สลับกันไป
แต่ไอ้อย่างเงี้ย มันเยอะ
อืม
ก็เลย เฮ้ย
คือบางทีหนึ่งเจ็ดของเฮียมันมันเก็บซ้ำๆกันเนาะ
ใช่
คือเป็นไปเป็นแบบรุ่นหนึ่งอย่างรุ่นรุ่นเนี้ย
อย่างเงี้ยอย่างละห้า เอ้ยอย่างละสิบ
ซ้ำซ้ำบล็อกด้วยก็ซ้ำบล็อกด้วย
แล้วเก็บแต่บล็อกบนทั้งนั้นเลย
ครับ
เอามาให้ชมเผื่อจะสนใจเผื่อจะ
อันนี้ก็ ที่ผ่านมือเหรียญเก่าที่ผ่านมือผมก็เยอะเหมือนกันนะ
ก็มีก็
มันมันวนเวียนกันอยู่แถวเนี้ยครับ
เออ โอ้โห
พระเยอะจัง นี่หลวงพ่ออะไร
สะท้อน
เฮียก็ส่งออกบัตรทุกองค์ครับ
คือไม่ได้แท้แต่เราไง
ใช่
มันต้องแท้หลายๆตา
ใช่ครับ เฮียมีราคาในใจไว้ประมาณเท่าไหร่ครับ ผมก็มีราคาในใจแล้วล่ะแต่ผมบอกเฮียเลยว่า ผมประมูลจบเมื่อวานก็ห้าแตกพวงเดือนสวยๆผมประมูลเหรียญเปลือยนะ สองสี่ห้าสองสองห้าเงี้ยผมก็ซื้อสัก สองสี่ พันหนึ่งสองสามห้าอะไรประมาณนี้เฮีย ใช่แต่ว่าราคาเนี่ยถ้าชุดเนี้ยเฮียเฮียเฮียมีราคาในใจไว้ประมาณเท่าไหร่
ชุดนี้เหรอ
ใช่
ผมไม่กลัวหรอก
เอาเอาเอาราคาแบ่งแบ่งน้องไอซ์ไปไปไปไลน์นะครับ
แล้วดันไปเก็บตอนช่วงแรงๆด้วยป่ะเฮ้ยไม่แรงแรงเหรอ
ช่วงแรง ช่วงแรงช่วงแรงด้วย ช่วงนี้เฮียก็เห็นผมไลฟ์อยู่ หนึ่งสองก็จบสองแสนสี่สองแสนห้าพร้อมตลับ ที่คิดไว้ในใจ
เปิดง่าย บอกเลย
ยกหมดเลย
อันนี้
มันหน้าภาพเก่าผมผม
ที่ที่คิดไว้ทั้งหมดเลยเนี่ย
ครับ
ตามสภาพ สิบสองสอง
สิบสองสอง ผมตีไว้ไม่ผมตีคำนวณไว้นะเฮีย ไม่หนีล้าน
ตียังไง
ไม่หนีล้าน
ตียังไงไม่
ไม่หนีล้าน อย่างอย่างนวะอย่างนวะหูขีดเนี่ยอ่าสมมติพับพับเปล่าเนาะนวะหูขีดเอ้ยนวะ
ว่าหกขีดผมก็ประมูลจบสามสิบสองพันสาม ทองอ่าครับเปล่าทองก็ประมาณผมตีไปอย่างบางอันมันสามกรัมสี่กรัมผมก็ตีเฉลี่ยพวกที่ว่ามีหกกรัมห้ากรัมเนี่ยก็ตีไปทองประมาณเก้าพันหมื่นหนึ่งก็ซื้อประมาณสามสิบประมาณสี่หมื่นก็ซื้อประมาณสักสามสิบแปดอะไรเงี้ย อ่าพวกพวกพวกนั้นพวกไหลพวกพวกพวกไหลจุดก็อยู่ประมาณสักสามสิบสี่สามสิบห้าพระเปล่า อ่าบางอันมีทองสองกรัมสามกรัมบางอันมีห้ากรัมเจ็ดกรัมเงี้ยผมก็ตีเฉลี่ยไปว่าอ่าทองอยู่ประมาณห้าเวทห้าตีทองตีทองประมาณประมาณหมื่นหนึ่งอ่ะตีทองประมาณหมื่นหนึ่งหมดเลย
อืมนี่ตีตีทองตามหมดเลย
ใช่ ตีทองประมาณหมื่นหนึ่งไปเฉลี่ยกับสามกรัมอะไรครับพี่
แต่ อ่าแต่ตลับเนี่ย ตลับนี่ตลับแปดกรัมสิบกว่ากรัมเหมือนกันนะเพราะตลับทำเองงั้น
อืม อืม
ตลับซื้อมาทำเอง
อืมตลับมาทำเอง
ซื้อมาแล้วก็เลี่ยม
อืม
นวะหูขีด เกิดเราซื้ออย่างเงี้ย ยกล้านหนึ่งยกอย่างเงี้ยมัน เรามองว่าแค่เราไปซอยขายเนี่ย ถ้ามีกำไรพันสองพันเราก็ดีใจแล้วครับ ใช่อย่าลืมนะว่าพันสองพันองค์ละพันสองพันสามพันเนี่ยกี่องค์ครับ ใช่ไหมครับเฮีย
อืมเข้าใจ
อีกสิบเก้าองค์อ่ะก็เป็นกี่หมื่นแล้วเนี่ยใช่ไหมแต่ว่าลงทุนล้านหนึ่ง กำไรสักสามเปอร์เซ็นต์ก็โอเคแล้ว ผมผมมองชุดเนี่ยเฮียจริงๆนะผมตีไว้เก้าสิบห้าถึงล้านหนึ่ง
เออ อืม แล้วเฮียตีไปแค่เนี้ยเออว่า <laughs> เอาไปไล่เอาไปแบ่งกิน เอาสิบเอ็ด อ่ะ
สิบเอ็ดเหรอ
เออ
สิบเอ็ด
นี่ไม่ต้องไม่ต้องมาคิดเป็นองค์เป็นอะไรแล้ว
ล้านเอ็ด
ลดไปแบบ
ตัวนี้ต้องไปก่อน
หายไปเลย
นี่เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย
<chuckles>
สามตัวเนี่ยครับ
เออ
อ่าก็ตีว่า
สาม
ใช่อืม
สี่สี่
อืม
สามตัวเนี่ย
สี่องค์ลดไปแสนได้แสนกว่าบาทเอ้ย
สามตัวเนี่ย
อืม
อ่า
เราไปแสนกว่า
สามตัวเนี่ย
ตกตกองค์สามสี่หมื่นมันก็
เดี๋ยวนะพี่เฮียแป๊บนึงขอขอขออนุญาตขออนุญาตตั้งสติแป๊บนึงครับ
อ่า อ้าว
ขออนุญาตตั้งสติแป๊บนึง สาม ห้าล้านสี่ห้า
ฮะ
ไม่ใช่ <laughs> เฮียบอกขอล้านเอ็ดใช่ไหม
เออ
ล้านเอ็ดผมผมก็จะขอเฮียลงมาสักเจ็ดแปดหมื่น มันมัน มัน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 เต็มเลยอ่ะ
สิบเอ็ดมันสวยแล้วเชื่อเถอะ
<laughs> มันสวยเฮียแต่ว่า
อืม
มันเต็มจริงๆมันมันแบบมัน มันจะตัวเนี้ยอย่างเดียวเลยเฮีย
โอ้ก็ก็มัน
แสนล้านห้า
มันแพงของสวยสามตัวบนนั่นแหละ อย่างอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่
ล้านห้า
<laughs> เอาสิบเอ็ดหน้านั่นแหละ
ลงอีกนิดเฮีย
เชื่อเถอะ
ไม่ได้ต่อเยอะเลย
อืมสิบ
ผมบอกไม่ได้ต่อเยอะ
สิบเก้าองค์
ใช่สิบเก้าองค์
เอาลงไปอีกสองหมื่นอ่ะ จบเลย
ลงไปสองหมื่น
อ่า
อ่ะเฮีย
ถอยไปอีกสองหมื่น อ่า
ล้าน
แปดหมื่น
ล้านแปดหมื่น
อ่า
โอเคครับเฮียขอบคุณครับ
อ่า
เฮียแบ่งค่าให้นะครับเป็นชุด หนึ่งเจ็ดอันนี้ หน้าหน้าหน้าใหม่วงการนะ นอนเซฟมาน่าจะ นอนเซฟมาเนี่ยบัตรสภาพสวยหมดเลยนะบัตรสภาพสวยหมดเลยนะครับ บัตรสภาพสวยหมดเลยสิบเก้าองค์ นะครับก็จะเป็นพวกหนึ่งเจ็ดบล็อก top top เท่านั้นเลยนะครับแล้วก็มีเนื้อนวะ ที่หัวก็จะมีเนื้อนวะนะครับที่หลักแสนนะ เนื้อนวะ นะครับหนึ่งสอง นี่รุ่นแรก นะครับ นะครับแล้วก็ หนึ่งเก้าสร้างบารมี นี่ครับ อ่านี่ครับแล้วก็พวกนี่ครับหินเลื่อน เนื้อเงิน นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวจ่ายเงินเป็นเงินสดนะยัง
ฮะ
เงินสด <laughs> หอบเงินสดกลับบ้านเพราะว่า หอบเงินสดกลับบ้านเดียวนี้
เอาเงินสดเลยเหรอ
หอบเงินสดกลับบ้านนะ ได้นะเฮียนะ
เอาได้ไม่เป็นไร
ครับครับผมครับ
มากันหลายคน
มากันหลายคนไม่ต้องกลัวครับยังไงก็
<laughs>
มีบอดี้การ์ดอยู่
บริการเยอะอยู่แล้ว
ไม่ดับเอาหรอก
บริการเยอะอยู่แล้วไม่ใครมาดัก ตัวลูกปืนเฮียในรถอยู่แล้วน่ะ อ่าเฮียได้นะเนี่ย เราดูเนื้อเพิ่ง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 เบิกมา เพิ่งเบิกมาเราดูเนื้อนะ หกเจ็ดแปดเก้าสิบ ขอบคุณครับเฮียครับ อ่ะก็
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้
จบเซตนี้นะครับ พระคุณเซตนี้นะครับก็จบไปล้านแปดหมื่น นะครับท่านใดมีพระนะครับหลวงพ่อคูณต้องการปล่อยนะครับยินดีนะครับวิ่งไปซื้อถึงบ้านท่านเลย โอเคเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ